ปิงเหอใจกว้างใหญ่ดั่งสิงขร ซิงชิวดั่งเกสรยั่วยวนใจคน อาภรณ์ยับย่นเหมือนฝัน เกศาคล้ายวนายุ่งเหยิง ธาราหมอกคลุมลำธารสวรรค์ อิ่มเอิบโอดเย้ายวนชวนฝัน ศีรษะน้อมต่ำนิ่มนวลยั่วยวนเย้าเคล้าคลึง มิอาจเฝ้าฝืนราตรีอภิรมย์ เงาผ้าม่านสะท้อนแสงเทียนเปลี่ยนเป็นสอง เคล้าคลึงเร่งเร้าเชื่องช้า ลดกยาหมุนวนบทซ้ำ สายลมใบไม้ผลิแปร สายฝนทางชีวิตถูกเปิดออก ล่องนาวาหมื่นลี้คลื่นใหญ่กระทบฝั่ง ก้าวตื้นลึก หนึ่งกระตุ้น คลื่นยากลำเค็ญ ยกนิ้วพัวพัน นกเป็ดน้ำส่งเสียงประสาน ขับขานบทเพลงซุนซานไม่ขาดตอน เรือน้อยสั่นคลอนล่องไปถึงอู่ซาน ร่วมเสพสังวาสแช่มช้าไม่ละโมบ หลิวลู่ลมปลิดบุปผาสะพรั่งชุ่มน้ำ หลั่งพิสุทธิ์ถ่ายทอดรับเข้ามา ไผ่เขียวขดีต้นงามเงาสูงปิดเครื่องเขากว้างใหญ่ เฝ้าเพ้อฝันถึงวันเวลาอันสงบสุข จับมือขยับพัดโบกโบย